สวัสดีครับนะครับวันนี้ โอเค ฮัลโหลสวัสดีครับนะครับวันนี้พบกับ FrishDie Cesh Gamer DS อีกแล้วนะโอเค ก็ถ้าเห็นว่าอะไรหน้าบ้านมันแปลกๆไปนะครับก็ พอดีได้นะครับ <laughs> ได้ทำกองไฟโง่ๆไว้นะครับกองหนึ่งนะ ไปดูวิดีโอเขามาทำจากเรือนะฮะ เดี๋ยวจะให้ออกไปดู โอ้โห น้องเขียวไม่ใช่น้องเขียวสิ ได้ข้าวโพดกับโปเตโต้มาสบายแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็ตามที่สัญญานะ part นี้จะทำ สวนผักอุ้ยไหล มาสิ นะ ก็ ไม่กลัวหรอก ก็พอดีไปดูคลิปหนึ่งมานะ เจ้า โอ้ย ตายนี่ เรียบร้อยเสร็จข้าละ นะก็ไปดูคลิปหนึ่งมาโอเค เขาก็ได้สอนวิธีการทำไฟเห็นไหม เรือ แล้วก็มีไฟอยู่ข้างใน น่าจะเห็นนะ โอเค กระโดดเข้าอึ๊บ อุ้ยเรือเคลื่อน อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ้าว ขึ้นมาขึ้นมา โอเคนะ เจ้าตาย ก็นะ ก็พอดีว่าไปดูคลิปหนึ่งมา พี่เขาบอกว่าเวลาเล่นเกมหรือแคสเกมเนี่ยให้ใส่อารมณ์แบบนี้ผมก็ <laughs> นะ ใส่อารมณ์ตามเขาเลย โอ้ใคร แล้วเราจะจับแกะไงเนี่ย ข้าวก็ยังไม่ได้ปลูกเลย นะ ปลูกข้าวยังไงเนี่ย ฟ้าอาทิตย์แดดร้อนฝนตกนะครับ <laughs> ไอ้มันแหลกจังเลย เล่นเกมไม่มีอารมณ์ ต้องมีอารมณ์ก่อนแล้ว นะครับ ต้องมีอารมณ์ด้วยนะ แล้วก็มาอยู่กับบ้านโง่ๆนะฮะ บ้านโง่ๆ อ้าว โอเค เราต้องทำ ที่ขุด โอเค แล้วก็ เราต้องเอาเหล็กมา 1 อัน โอเค นะ อันนี้ทำสวนผัก เอ้ย มาทำสวนผักกัน กองไฟช่างสวยงาม ผมภูมิใจมากเลยทำได้ด้วย โอ้ยแหลก ปรับตรงนี้เหรอ โอเคเนาะ ตรงนี้แหละ ใช่ไหม โอ้โห ผมไม่รู้นะ ผมไปดูคลิปแล้วเห็นเขาปรับอย่างเงี้ย แล้วมันไม่กระตุก โอเค ลองปรับมั่ง มันคงจะค่อยๆแหละมั้ง นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำสวนผักกันเลย เอ้ย หลากหลากหลาก เดี๋ยวก็คิดว่านะ หลังจากเล่น เซิร์ฟเวอร์นี้ทำอะไรได้ครบแล้ว จะลองไปเล่นแบบ เป็นแบบอยู่ในเกาะร้างดู จะต้องหา map แบบนั้นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง ถามพี่ๆนัก cast เกมในมือถือกัน นะ ก็ตอนนี้ผมก็ เรียกว่าอะไร อยู่ในกลุ่มแล้วนะ กลุ่มนัก cast เกมในมือถือ นะ ใน Facebook นั่นเอง ข้าขอตัดจนเจ้า ตัดขนแตะ ขนแตะ ข้าวจ๋าดอกมาให้ฉัน คอม มันแหลกจังเลยอ่ะ ถ้าผมปิดมอนนี่จะมีใครว่าไหมเนี่ย เพราะว่าเปิดมอนแล้วมันกระตุกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ขุดดินเสร็จเยอะๆนะ โอเคนะครับ กลับมาอีกแล้วเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ได้ดินเยอะพอสมควรแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างฟาร์มกัน ต้องใช้ไม้ด้วยใช่ไหม มันต้องใช้ไม้ ใช่ เราต้องไปตัดไม้ โอเค ก็ นะครับ เดี๋ยวถ้ามีใคร ถ้าใครอยากรู้วิธีทำนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวจะ รีวิวที่หลังนะครับ โอเค ถ้าตอนกลางคืนจะสวยมากเลยเนี่ย นะ ก็มันก็ขุดได้เยอะแล้วแหละดินอ่ะ อยากได้ใบมันอะ ใบมันสวยดี ตัดได้ไหม ขอตัดนะ ตัดดีกว่า โอ้ยแหลก ไม่มันตัดไม่ได้ ฮะ ไม่มันตัดไม่ได้ ตายซะเถอะแก อินครับ อิน อินเนอร์ไป มันกระตุกกระตุกนะ หลักๆ โอเค ตั้งค่ากัน อ้าว ปรับตรงไหนมั้งเนี่ย ตรงนี้เหรอ หรือว่าตรงนี้ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ดีกว่า ปรับดิ ทำไมมันถึง Animated Weather คืออะไร อ๋อ ปิดปิดปิด อ๋อ มันคืออะไร มัน กระตุกกระตุก ไป ทำไมมันกระตุก ก็เดี๋ยวตอน ใกล้จะจบ ไม่ใช่ หมายถึง เวอร์ชันเนี้ย นะ จะทำให้มันแบบ เสร็จเร็วๆ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ลิงก์โหลดนะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้ ตอนคลิปจบ โอ้ย มันกระตุกจังเลย คลิปจบ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว part ที่เท่าไหร่ดี เดี๋ยว part ที่ ถ้าใครอยากได้หรือว่า อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ก็เดี๋ยว part ที่ 20 แล้วกันนะ เดี๋ยว part ที่ 20 จะเอาลิงก์ให้โหลด map นี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป part ที่ 20 นะ ไม่ใช่ part นี้ นะครับ อย่ารีบร้อนเกินไปนะ มาอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้นะ โดน ซอมบี้ตีตาย แต่ไม่ได้อัดไว้นะครับ ไอ้ซอมบี้โดนซอมบี้ขี้เก๊กฆ่าตายนะครับ โคตรแค้นเลย ไม่รู้ตายตรงไหนด้วยเนี่ย โอ้ย แล้วกูไปตายตรงไหนวะไอ้เหี้ย กูตายตรงไหนวะเนี่ย ให้มันแหลกๆ แหลกๆ โอ้ยมันแหลกไปไหมครับ โอเค คิดว่าไม่แหลกนะ โอเค แล้วโอ้โหไม่แหลก รู้สึกจะแหลกมากเลย แล้วไปตายตรงไหนวะเนี่ย ไปตายตรงไหนวะ วาร์ปไปได้ไหมเนี่ย <laughs> นะ ไปตายตรงไหนวะ กูไปตายอยู่ตรงไหน ก็นะครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอน หาของเจอนะ เพราะว่า หาย มันหายหมดเลย แล้วของไปอยู่ไหนเนี่ย ตายตรงไหนก็ไม่รู้ด้วย ไม่ตัดดีกว่า ขี้เกียจ ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบ กากาเกรียนๆนะ โดน Zombie ขี้เก๊กฆ่าตาย ฉันไปตายอยู่ตรงไหน <laughs> มันเจ็บที่เกิดใจ เลย เนี่ย ผมจำได้นะว่าผมขึ้นมาบนเกาะเนี่ย แล้วก็ตัดไปผ่า แล้วก็ตัดไปใช่ไหม แล้วก็ มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้สิ ใช่ไหม มันต้องอยู่ตรงนี้สิ มันหายไปไหน มันอยู่ไปไหนนะเนาะ เพื่อนข้างนอกเยอะ ไม่เป็นไรนะ แล้วไปตายตรงไหนเนี่ยฮะ มีกระดูกอันเดียวถือเท่ๆนะ เอ๊ะ ทำไมมันแหลกๆ อยากรู้ว่าไปตายตรงไหน มันเปิดดูได้ไหม FrishDie DS West Lane by Zombie แล้วตายตรงไหนวะ มันไม่บอกตำแหน่งด้วย แล้วทำไมไอ้นี่มันเลื่อนเองได้เนี่ย ต้องเลื่อนกลับไป เลื่อนกลับไป ตายตรงไหนนะ ของอยู่ในนั้นเพียบเลยอะ ของอยู่ในนั้น กูตายตรงไหนเนี่ย กูไปตายตรงไหนอะ ตายตรงไหนวะ ตายตรงไหน บอกหน่อย เดี๋ยว แล้วกูไปตายตรงไหนวะ ตายตรงไหนเนี่ย เริ่มต้นใหม่ไหม <laughs> นะ ก็นะครับ ไม่เป็นไร เราก็ ยังมีอยู่ ตัดต้นไม้ ทำทุกอย่างใหม่หมดเลยนะ โอเค ใกล้มืดยังเนี่ย ซอมบี้ขี้เก๊กนะครับ เป็นคนฆ่าเรา เราเรียกมันว่าน้องเขียวนะ แล้วเราก็จะมาเปิดมอน เพราะว่า ปิดมอนไปนะครับ คีปเปอร์ รออยู่นั่นบ้าน อ๋อ รู้แล้ว ตัวอะไรดัน นี่ไง วัวมันดันกองไฟนะ ดันกลับนี่วะ อ่ะ ดัน เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องดันมา มันก็สวยไปอีกแบบนะครับเนี่ย แกะเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ้าว แกะมันไปไหนหมด อ้าว ได้ยินเสียงอะ โอ้ย ไม่เป็นไรจังเลย วัวน้อย ข้าสงสารเจ้า แต่ข้าจำเป็น มาให้ข้ากินเนื้อซะเถอะ ขอบคุณ สำหรับอาหารมื้อนี้ โทริโกะยอดคนเปิดพิสดาร ไม่ใช่นะ นี่ เราก็ได้แล้วนะครับ แกะ2ตัว แกะโง่ๆกับวัว1ตัว นะ เราก็ต้องทุบตรงนี้ออก พอเดี๋ยวแกะมันขึ้นไป เราก็ต้องฆ่าวัวก่อน เพราะนี่มันเป็นฟาร์มแกะไม่ใช่ฟาร์มวัวนะ เจ้าวัว ข้าจะไม่ให้เจ้าตัวสีขาวๆหรอก เชื่อข้าไหม ข้าจะย้อม มา ข้าจะย้อมสีตัวเจ้า เย่ โอเค เจ้าก็จะเป็นสีเขียวสุดสวยสดใส ไม่ เราเปิดมอนไว้นี่หว่า เข้าบ้าน เข้าบ้าน โอเค นอนก่อน ไม่ แกเป็นตัวสวยของฉัน นี่ ฉันจะนอนแล้ว ก็นะที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ที่ว่า แกะเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ แกะ เราสามารถเปลี่ยนสีขนแกะได้นะครับ โดยการเอาพวก ดอกไม้อะไรพวกเนี้ยนะครับ มาคราฟเป็น ที่มันเป็นเหมือนผงดอกไม้อะ ที่คราฟเสร็จแล้วนะครับ มันก็สามารถ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ สามารถเอามา เอามาใส่ขนของแกะได้ มันก็จะเปลี่ยนสีไปนะครับ แต่ทางที่ดีก็คือ เลี้ยงไว้ก่อนนะ เหมือนไอตัวพวกเนี้ยนะ ผมก็ทำให้มันเป็นสีเขียวสวยสดใส โอเค เดี๋ยวตัวนี้จะเอามันลงไปด้วย นะ โอเค ได้แล้วนะครับ ไม่ แก โดนฆ่าตายด้วยกระดูก ครีปเปอร์ ตายซะ แก ตายซะ ตายซะ ไม่ ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายสิ เอ้ย โอ้ย แหลกแหลกแหลก ตายไหม อุ้ย ตูม ไม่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  โอ้โห มันแหลก เดินไม่ได้ มันเป็นอะไรถึงแหลกเนี่ย เนื้อซอมบี้ อู้ อ่ะ ต้นไม้นี้เราก็จะใช้ประโยชน์นะ เราก็ยังไม่ตัดเนาะ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวไปตัดบนภูเขาแล้วกัน เผื่อเจอของที่ตัวเองทำตกไปตอนโดนซอมบี้ตาย โอเค ไหน เรามาดูซิวันนี้มีอะไรให้ทำมั่งอะ จากบอกจะทำสวนผัก คงต้องเปลี่ยนชื่อเนื้อเรื่องใหม่ละ นะ คงต้องเป็น อะไรดีอะ ชื่อคลิป ว่า การตายที่โหดร้ายกับ Zombie ขี้เก๊ก เอาไหม <laughs> ไม่นะ อู้ ตัดต้นไม้ลงไปด้วยเลย ใครที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับ Minecraft เวอร์ชัน 0.11.1 นะ Minecraft PE เนี่ย 0.11.1 นะ ที่มา บางคนนะบ่นกันนะครับว่า ทำไมเวลาตีต้นไม้แล้ว พวกแอปเปิลไม่ drop ให้นะ คือพี่ที่สร้างเกมอะครับ เขาลืมใส่แอปเปิลมานะ เขาไม่ได้ลืมใส่หรอกแต่ว่าเขาใส่มาแหละ แต่ มันจะทำให้ระดับยากขึ้นก็คือ drop ยากขึ้นนั่นเอง หรือว่าลืมใส่จริงๆ ก็เอาไว้ตกแต่งบ้านนะ ไหน เราจะมาตัดต้นไม้ไม่ใช่เหรอ ตัดต้นไม้ก็ตัดต้นไม้ เอ้ย ทำไมมัน โอ้ย กระตุกจังเลย เดี๋ยวก็ไม่แคสมันเลยนี่ <laughs> พูดเล่นนะ ผมไม่เคยคิดจะเลิกแคสนะครับ มันกระตุกก็จะแคสต่อไป และนี่ใครมาทำประติมากรรมอะไรเนี่ย ฮะ กระตุกได้โล่เลยเนี่ย เฮ้ยไม่สิแลกกันได้โล่เลย ดูไกลๆเหมือนบ้านไม่มีหน้าต่าง เอ้ยเหมือนบ้านไม่มีกระจก มันแหลกไปนะเนี่ย อึ๊บ เกือบละนะ ใบนี้ไม่สวยไม่เอา แต่ว่า ใบไม้มันผิดปกติไปเนี่ย ใบมันเข้มๆไปปะวะ ก็ช่างมันเนาะ หรือว่า พอผมใส่คอนแทคฮะ หรือว่าผมใส่คอนแทค ไม่ใช่นะ ไม่น่าเกี่ยวเนาะ ก็เดี๋ยวจะเล่นนะ มีน้องเข้ามาขอ บอกว่าอยากแคสด้วย เป็นน้องที่ไม่ได้แคสเกมนะครับ แต่ว่าก็เล่น Minecraft เป็นปกตินั่นเอง เขาก็เลยอยากจะเข้ามาอยู่ใน เป็นส่วนหนึ่งในการแคสเกมของผมด้วยนะ โอเคนะ เมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อย ก็เลยต้องตัดไปนะครับ แต่มันแหลกมากเลยเนี่ย แหลกแบบ อ้าว แล้วบ้านกูอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนวะ ฝั่งนู้นเหรอ ต้องฝั่งนู้นสิ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะ จากเป้าหมายที่ชื่อว่า จากเป้าหมายที่จะทำ โอ้ยแหลก จากเป้าหมายนะครับที่จะทำ เป็นสวนผักนะ ก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่า โดน Zombie ขี้เก๊กฆ่าตายของหายหมดเลย เดี๋ยว มันหลุดออกมาเลยเหรอเนี่ย โอ้ย มันหลุดออกมาได้ไงเนี่ย ยัดเข้าไป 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 ยัด ยัด ยัดเข้าไป มันเดินเองได้เว้ย ข้างในมันจะขยับอะครับ เห็นปะ เนี่ย ข้างในมันจะขยับ มันจะ ขยับเองได้เนาะ โอเค โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ไว้ถ้าชอบนะครับ กด Subscribe ไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ